สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาประกอบบายศรีผ้ากันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบายศรีผ้าหรือบายศรีใบตองนะคะ เราก็จะถือว่าบายศรีเป็นของสูง เป็นของที่เป็นสิริมงคลนะคะ บายศรีที่เราทำเนี่ยเราทำขึ้นเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา เทพไทยเทวาพ่อแม่ครูบาอาจารย์บูชาค่ะ การทำบายศรีแต่ละชิ้นงาน ผลงานจะออกมาได้ต้องอาศัย ความเพียร ความอดทน ความรักและความใส่ใจในชิ้นงานนั้นๆ บายศรีของแต่ละคนที่ทำฝีมืออาจจะไม่เท่ากัน แต่ถ้าเราค่อยๆฝึกหัดไปด้วยใจที่รัก รับรองได้เลยว่าอีกไม่นาน ท่านก็จะเป็นหนึ่งขึ้นมาได้ ขอให้ทุกๆท่านที่ทำบายศรีจงภูมิใจในผลงานของตัวเองนะคะ ค่อยๆฝึกหัด ค่อยๆพัฒนา เพราะว่ามันคือภูมิปัญญาของไทยค่ะ ขอเป็นกำลังใจนะคะ และเอาใจช่วยทุกๆท่านนะคะ จากบ้านบายศรีเชียงใหม่ค่ะ